กราบสวัสดีครับ วันนี้เราก็มาอยู่กับเกม Pokémon Unite ก่อนรับชมคลิปฝากเพื่อนๆ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปของผมด้วยนะครับ วันนี้เราจะมาพูดถึงเจ้า Snorlax เจ้า Snorlax เป็นหมีอ้วนปุ๊กลุกตัวน่ารัก ซึ่งแฝงความโหดอยู่ในตัวของมัน Snorlax เป็นฮีโร่สาย defense เรียกง่ายๆว่าเป็นตัวแท้งหรือตัวรับตีนให้กับทีมนั่นเองสำหรับไอเทมที่ผมสวมใส่ก็จะมีประมาณนี้ ต่อไปเป็นสกิล สกิลแรกสกิล Tackle มี cooldown หก วินาที เมื่อกดใช้สกิล Tackle เจ้า Snorlax จะกระโดดเข้าไปทับศัตรู และทำให้ศัตรูลอยขึ้น สกิลที่ สอง Reach cooldown สิบ วินาที เมื่อกดใช้สกิลนี้เจ้า Snorlax จะทำการล้มตัวลงนอนทันที พร้อมกับฟื้นฟู เอช พี ของตนเอง อัตราการฟื้นฟูจะขึ้นอยู่กับเลเวลของเจ้า Snorlax เมื่อถึงเลเวล หก สกิล Tackle ของเจ้า Snorlax จะสามารถอัพไปได้ สอง ทางนั่นก็คือ Heavy Slam กับ Fall สกิล Heavy Slam cooldown เจ็ด วินาที เมื่อกดใช้เจ้า Snorlax จะทำการกระโดดทับ ศัตรูจะลอยตัวขึ้นพร้อมกับติด stun ต่อไปเป็นสกิล Fall cooldown หกจุดห้า วินาที เมื่อกดใช้สกิลเจ้า Snorlax จะวิ่งไวขึ้น และก็โจมตีไวขึ้น เมื่อมีเลเวลถึงเลเวล แปด สกิล Reach จะสามารถเลือกได้เป็น สอง ทาง นั่นก็คือ หนึ่ง สกิล Block กับสกิล Yawn ไปดูสกิลบล็อกของเจ้า Snorlax กัน เมื่อเรากดใช้สกิลบล็อกเจ้า Snorlax จะทำการกาง barrier ขึ้นมา ซึ่ง barrier ยังสามารถใช้ดันศัตรูออกไปได้ และยังสร้าง damage กับศัตรูที่ถูกดันออกไป พร้อมยังช่วยลด damage ที่ได้รับจากศัตรูอีกด้วย บอกเลยนะครับว่าสกิลบล็อกเป็นสกิลที่สามารถป้องกันแท่นได้เป็นอย่างดี และยังเป็นสกิลที่สามารถโซนไม่ให้ศัตรูเข้ามาแย่ง last boss เราได้ และถ้าเราเลือกอัพไปทางสกิล Yawn สกิลนี้ก็เป็นอีกหนึ่งสกิลที่โหดเหมือนกัน โดยสกิลนี้เจ้า Snorlax จะทำการหาวใส่ศัตรู และทำให้ศัตรูติดสถานะ sleep เป็นเวลาถึง สี่ วินาที แต่ถ้าเราโจมตีศัตรูก็จะทำให้ศัตรูตื่นขึ้นมาทันที สกิล Yawn เป็นสกิลที่เอาไว้ใช้ไล่ล่าศัตรู โดยหาวใส่ศัตรูให้ศัตรูนอนหลับ และก็ให้เพื่อนๆเรามาลุมกระตืบมัน หรือจะหาวใส่ศัตรูที่กำลังเฝ้าแท่น จากนั้นเราก็แอบชูดไปอย่างชิวๆ หรือจะหาวใส่ศัตรูที่กำลังไล่ฆ่าเรา จากนั้นเราก็วิ่งหนีแบบสบายใจ เป็นสกิลที่ใช้ได้หลากหลายประโยชน์อีกเช่นกัน สกิลสุดท้ายสกิล Unite Move หรือสกิลท่าไม้ตาย สกิลท่าไม้ตายของเจ้า Snorlax มีชื่อว่า Power Nap เป็นการกระโดดทิ้งตัวลงนอนทำให้ศัตรูบริเวณนั้นกระเด้งขึ้นพร้อมกับติด stun เจ้า Snorlax จะได้รับการฟื้นฟู เอช พี อย่างมหาศาล พร้อมกับได้รับสถานะอมตะเมื่ออยู่ในสกิล Unit Move เป็นอีกหนึ่งสกิลที่มีประโยชน์มากๆของเจ้า Snorlax ถ้าเราเลือกใช้ได้ถูกที่และถูกเวลา เพราะสกิลนี้สามารถใช้เปิด teamfight ก็ได้ หรือเอาไว้โซน teamfight ตอนเพื่อนเรากำลังตีบอสก็ดี เป็นสกิลที่สารพัดประโยชน์จริงๆ โมมาเยอะขนาดนี้แล้ว เราไปลองดูในเกมซิว่าเจ้า Snorlax มันจะโหดจริงๆ อย่างที่ผมพูดหรือเปล่าอ๋อและก่อนที่เราจะเลือกเจ้า Snorlax เราควรดูในทีมให้ดีนะครับว่ามีตัวแท้งเยอะเกินไปหรือเปล่า ถ้าตัวแท้งเยอะเกินไปแล้วเราก็ไม่ควรเลือกมานะครับ เพราะว่าทีมเราจะไม่มี damage ซึ่งมันอาจจะส่งผลให้ทีมเราแพ้ในตอน late game นะครับ คลิปนี้ผมเล่นลง rank ปกติเลยนะครับ rank ของผมตอนนี้อยู่ที่แวนเทเลียห้า มันก็ไม่ยอมขึ้น Ultra ให้ผมสักทีเลยนะครับ ซึ่งบอกเลยว่าการขึ้นแต่ละขั้นของ solo player มันช่างยากเย็นซะเหลือเกิน เราก็ต้องมาลองพยายามปรับเปลี่ยนเรื่องฮีโร่หรือปรับเปลี่ยน skill play ของเรา เพื่อที่จะทำให้เราสามารถนำพาตัวเองขึ้นไปยัง rank ที่สูงขึ้นได้ เพราะว่าเราจะมัวโทษเพื่อนร่วมทีม หรือฝากความหวังให้กับเพื่อนร่วมทีมมันก็คงเป็นไปไม่ได้ สิ่งที่เราทำได้ก็คือตั้งใจเล่นให้ดีที่สุด และก็เลือกตัวที่เป็นประโยชน์กับทีมที่สุด สุดท้ายก็หวังว่าทีมจะสามารถนำพาให้เราเก็บชัยชนะได้ มาครับเข้าสู่ในเกม สกิลแรกที่เราเลือกอัพคือ Tackle สกิล Tackle เป็นสกิลที่แรงมากเลยนะครับในช่วงต้นเกม กระแทกที creep ครึ่งหลอด เมื่อเลเวลสามเราก็อัพสกิล Sleep ตามมา สกิล Sleep มีประโยชน์มากเลยนะครับในช่วงต้นเกม เพราะว่าเราสามารถฟื้นฟูเลือดของเราเองได้ โดยที่เราไม่ต้องเก็บก้นหอยทำให้เพื่อนเราสามารถเก็บก้นหอยในการฟื้นฟูเลือดได้อย่างเต็มที่ หน้าที่ของเราในตอนต้นเกมก็คือการบังศัตรูไม่ให้ศัตรูเข้ามาแย่ง last creep ของเราได้ และในจังหวะที่ผึ้งออกเราสามารถเอาตัวของเราเข้าไปนัวเนียและสามารถลาดผึ้งได้นะครับ เพราะว่าช่วงต้นเกมตัวของเราจะถึกมาก และเรายังใส่ไอเทมที่สามารถฟื้นฟู เอช พี ของเราได้ ดังนั้นในช่วงต้นเกมเราจะไม่ค่อยตายหรอกครับ เราสามารถโซนให้เพื่อนเราฆ่าหรือว่าเราจะฆ่าเองก็ได้นะครับ ชิลมากบอกเลย โดดทุบ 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 และอีกอย่างหนึ่งที่เป็นคีย์หลักของเกมนี้ก็คือการทำแต้ม โดยช่วงต้นเกมผมบอกเลยนะครับว่าไอเทมเซตนี้เราสามารถเข้ามา dunk ได้อย่างรัวๆ โดยที่ศัตรูไม่สามารถขัดเราได้อย่างแน่นอนถ้ายืนอยู่ตัวเดียว เพราะว่า damage ไม่มีทางถึง นอกจากจะเป็นพวก attacker ที่มี damage แรงๆ แย่งเก็บมอนฝั่งตรงข้ามตรงนี้ให้หมดนะครับ แย่งทรัพยากรทุกสิ่งทุกอย่าง เพราะเกมนี้เลเวลคืออีกสิ่งหนึ่งที่สำคัญมาก ยิ่งเราเลเวลเยอะกว่าศัตรูเท่าไหร่เราก็ได้เปรียบศัตรูมากขึ้นเท่านั้น จริงๆนาทีที่ เจ็ดจุดสามศูนย์ ควรพาตัวเราวิ่งลงไปด้านล่างนะครับ เพื่อที่เราจะต้องไปโซนเพื่อให้เพื่อนตีบอสเต่า แต่เมื่อกี้ผมวิ่งลงไปแล้วเห็นกบกำลังวิ่งขึ้นมา ดังนั้นด้านบนตอนนี้จึงมีสามคน ถ้าเราทิ้งด้านบนก็จะเป็นการทิ้งให้เพื่อนเราแบกภาระหนึ่งต่อสาม ดังนั้นผมจึงตัดสินใจไม่ลงไปในตอนนาทีที่ เจ็ดจุดสามศูนย์ นะครับ แต่ตอนนี้เหมือนว่ากบอีกฝั่งได้ลงไปแล้ว ดังนั้นเราควรรีบลงไปช่วยเพื่อนเรานะครับ ทิ้งให้ด้านบนหนึ่งต่อหนึ่งคงไหวตอนนี้ชุลมุนชุลเกกันใหญ่เลยครับ เหมือนว่าอีกฝั่งกำลังได้เปรียบเราอยู่ เราต้องพยายามโซนให้เพื่อน โซนไม่ให้อีกฝั่งเข้ามาทำแต้มได้นะครับ คอยโดดป่วนไปก่อน ยื้อรอเพื่อนมาเติมให้เรานะครับ ยื้อเท่าที่เราพอจะยื้อไหว ไม่ต้องปล่อยให้ตัวเราตายก็ได้ เพราะถ้าดันทุลังก็จะเป็นแบบนี้ ตายไปสิ ยื้อกันนานมากเลยครับ ยังไม่มีใครเปิดบอสเลย เราต้องรอเพื่อความชัวร์นะครับ แนะนำให้เก็บอีกฝั่งให้หมดก่อนตอนนี้เลเวลของผมก็เลเวลแปดแล้ว ซึ่งผมเลือก skill block มานะครับ และอีกฝั่งก็ตายหมดแล้ว เพื่อนเรากำลังทำการตีบอส แล้วก็ฆ่าบอสไปแล้ว เราต้องพยายามโซนให้เพื่อนก่อนนะครับ โซนดันไม่ให้เข้ามา หาจังหวะเปิดให้เพื่อนให้เพื่อนตาม ถ้าเพื่อนไม่ตามเราก็ถอย ไม่ต้องฝืนนะครับ ไม่ต้องหิวค่า เพราะว่าเกมนี้วัดกันที่การทำแต้ม เราแค่หาจังหวะสวยๆเปิดให้เพื่อนก็พอแล้วและคอยโซนให้เพื่อนเก็บมอน เก็บบอส หรือโซนให้เพื่อนหนี และเมื่อเห็นว่าสถานการณ์ข้างล่างสงบสุขแล้ว เราก็รีบขึ้นมาข้างบนเลยนะครับ เพื่อช่วยเพื่อนเราเก็บมินิบอสโลตอม พยายามเก็บบอสให้ได้ทุกตัวเพื่อให้เลเวลของเราทิ้งห่างกับอีกฝั่งให้มากที่สุด แต่ก็ไม่ต้องรีบร้อนนะครับ คอยดูสถานการณ์ก่อนว่าอีกฝั่งเปิด unit move กันเยอะหรือเปล่า ถ้าอีกฝั่งเปิด unit move กันหมดแล้วก็พยายามโซนไว้นะครับ โซนเท่าที่เราไหว ถ้าไม่ไหวก็ยอมสละป้อมไปเลยเพราะถ้าไม่ยอมสละป้อม เราจะเสียทั้งป้อมและก็เสียทั้งชีวิต ซึ่งมันแลดูจะไม่คุ้มค่าเลย ดังนั้นเราควรวาร์ปกลับมาเติมเลือดให้พร้อมครับ เพื่อกลับเข้าไปสู่สนามรบใหม่อีกครั้งหนึ่ง หน้าที่ของเราคือยื้อแท่นไม่ให้แตกนะครับ ยื้อไว้ให้ได้นานที่สุด จริงๆเราควรยื้อแค่ถึงประมาณนาทีที่สี่ก็พอนะครับ จากนั้นเราต้องรีบไปช่วยเพื่อนตีบอสเต่าด้านล่าง แต่ดูเหมือนว่าอีกฝั่งคือไม่ลงไปตีบอสเต่ากันเลย เพราะงั้นเราก็ยื้ออีกฝั่งให้อยู่ด้านบนเพื่อให้เพื่อนเราไปตีบอสเต่าด้านล่างได้อย่างสะดวก แกล้งเหมือนสู้ แกล้งเหมือนสู้ไม่ได้ แล้วก็ยอมตาย แต่ไม่เป็นไรนะครับ ด้านล่างเพื่อนของเราก็น่าจะได้บอสเต่าละ บอสเต่าดีมากเลยนะครับ คือมันให้ อี เอ็กซ์ พี กับทุกคนในทีม ซึ่งเกมนี้ก็รู้ๆกันอยู่นะครับ เลเวลคือมีผลมาก เมื่อเราเกิดมาแล้วก็อย่าลืมหน้าที่ของเรานะครับ หน้าที่หลักของเราคือการเฝ้าแท่นของเราไว้ให้ได้นานที่สุดสังเกตดูเกมนี้เราได้เปรียบอยู่นะครับ อีกฝั่งคือแป้นแตกไปแล้วสองแป้น แต่ของเรายังเหลือครบทุกแป้นและกำลังเป็นฝ่ายบุกอีกฝั่งอยู่ ตอนนี้ก็เกิดประเด็นข้างบนนะครับ อีกฝั่งกำลังตีโลตอมอยู่ เราต้องพยายามแย่งมาให้ได้ เพราะว่าบอสตรงกลางทันเดอร์ก็กำลังใกล้จะเกิดแล้ว ทางที่ดีเราควรเก็บอีกฝั่งตรงนี้ให้หมดเลย จากนั้นก็ลาสโลตอมแล้วก็ไปตีทันเดอร์ แล้วก็เข้ามาถึงจุดไคลแม็กซ์แล้วนะครับ เอาเป็นว่าข้างต้นที่เราทำทุกอย่างมาอย่างดีและละเอียดอ่อน แต่ถ้าพลาดแค่สองนาทีสุดท้าย หรือบอสตัวนี้ตัวเดียว เกมที่เรานำมาทั้งหมดก็จะเป็นศูนย์ภายในทันที เพราะงั้นถ้าเราอยากได้ดาวครับ สองนาทีสุดท้ายเราควรตั้งใจเล่นเป็นสองเท่า ไม่ว่าจะเกมนำหรือเกมตามนะครับ สองนาทีสุดท้ายจะเป็นตัวตัดสินอย่างแท้จริง นี่ครับ เราโซนให้เพื่อนเราแล้วก็เพื่อนเราสามารถลาทันเดอร์ได้และเราก็ทำการเปิด ulti ไปอีกทีนึง เพื่อเปิดทางให้เพื่อนวิ่งไปทำแต้มได้อย่างสะดวก จากนั้นก็แยกกันคนละทิศละทางนะครับ มุ่งตรงไปสู่แป้นอย่างเดียว อ๋อ สำหรับใครที่ยังไม่เคยเล่นหรือว่าใครที่ยังไม่รู้นะครับว่า Thunder มันสำคัญยังไง คือว่า Thunder สำคัญมากเลยนะครับ เพราะว่าถ้าเราลัด Thunder ได้ เราจะสามารถชูตบอลลงห่วงได้แบบไม่ต้องมี cooldown และเมื่อเราลัด Thunder ได้เรายังสามารถได้รับลูกบอลทันที สามสิบ ลูกทั้งทีม บวกกับเวลาที่ Thunder เกิด เราจะสามารถทำแต้มได้คูณสอง เอาง่ายๆคือว่าถ้าเรามี ห้าสิบ แต้ม ห้า คน เราก็จะสามารถทำแต้มในช่วง Thunder ได้ถึง ห้าร้อย แต้ม ซึ่ง ห้าร้อย แต้มบวกกับแต้มที่เราทำมาในตอนเริ่มเกม มันแทบจะการันตีเลยนะครับว่าเราชนะแน่นอน เมื่อเราชูตเสร็จก็แค่รีบกลับมากันตรงแท่นของเรา เพื่อไม่ให้อีกฝั่งทำแต้มตามเราได้ แค่นี้เองนะครับ ก็จะเป็นการการันตีชัยชนะของเรา และก็เก็บดาวในรอบนี้ได้ เป็นยังไงกันบ้างครับ คะแนนค่อนข้างขาดเลยทีเดียว แปดร้อยต่อหนึ่งร้อยแปดสิบสาม เกมนี้บอกเลยนะครับว่าเก่งอย่างเดียวไม่พอต้องดวงดีด้วย ดวงดีในการที่ได้เพื่อนร่วมทีมที่ดี มันจะทำให้เราการันตีชัยชนะและได้รับดาวมาครอง แม้ว่าเราจะไม่ได้ เอ็ม วี พี ก็เหอะ เป็นไงกันบ้างครับกับเจ้า Snorlax ไต่ rank บอกเลยว่า rank เวนเทเลียเนี่ยมีคนแย่งเล่นตัว damage กับป่ากันเยอะมาก ถ้าใครอยากหลุดพ้นจาก rank นรกนี้ ต้องบอกเลยว่าควรหัดเล่นแท้งเอาไว้บ้าง พอผมสามารถผ่าน rank เวนเทเลียจนขึ้น Ultra ได้ก็เพราะเจ้า Snorlax นี่แหละครับ สำหรับใครที่อยากให้ผมทำคลิปอะไรเกี่ยวกับเกม Pokémon Unite ก็สามารถเม้นไว้ใต้คลิปได้เลย และคนที่อยากเล่นสนุกๆกับผมก็กดติดตามเพจของผมใต้คลิปเลยนะครับ ผมจะมาไลฟ์ประมาณสามทุ่มของทุกวัน น่าจะเกือบทุกวันดีกว่า ก็เข้ามาร่วมเล่นร่วมแจมกันได้ และสุดท้ายก็ขอให้ทุกคนขึ้น rank Master กันไวๆนะครับ สำหรับวันนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนละครับ สวัสดีครับ